สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำชุดคลุมสำนักเลเวลเจ็ดนะครับผมเป็นชุดคลุมเจ้าสำนักนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำให้เป็นผมจะมาย้ายออฟเข้าชุดสำนักนะครับ ให้มันเป็นปานแท้นะครับผม ให้เรามาที่เมืองอสรพิษนะครับ แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี เทพไฟเพลิงนะครับผม กดเข้ามาแล้วก็ผสมชุดสำนักนะครับจากนั้นให้เราใส่ชุดเจ้าสำนักนะครับ ไปปุ๊บอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ชุดคลุมที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อเราหลอมรวมเสร็จแล้วเนี่ยสำนักเราจะกลายเป็นปานแท้โจมตีนะครับ แล้วก็คลุมนี้ก็จะหายไปนะครับผมก็ ให้ใช้คลุมที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมอย่างเช่นผมคลุมนี้ผมไม่ได้ใส่แล้วนะครับ ก็จะเอามาย่อยเอามาหลอมรวมให้เป็นสำนักเวลเจ็ดนะครับผมโอเคมาก็กดตกลงนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมชุดสำนักเวลเจ็ดผมก็ กลายเป็นปานแท้เรียบร้อยแล้วครับผมแค่นี้เองครับง่ายไหมครับ แต่ว่าเราจะเสียคุมไปหนึ่งตัวนะครับผม โอเคมา เฮ้ยไม่ใช่ดิผมกดคุ้มครองดิเฮ้ยเกือบแล้วมือลั่น <laughs> ขอหินแดงสวยๆสามเม็ด นั้นไม่สวยเลย ปึ๊บ เชี่ยล้มเหลวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ย ยัดแค่คุมหายไปเลย เอาวะ <laughs> โอเคสรุปไม่ได้บวกหกนะครับผมเฮีย เฮ้ยนึกว่าคุมไอออฟมันยังอยู่ไม่อยู่ว่ะ โอเคหายไปเลย <laughs> เรียบร้อย